4:04 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปี 2564 ณ วัดพัชรบรรพตวราราม อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นวัดแห่งที่ 8 วัดพัชรบรรพตวราราม หรือเดิมเป็นสำนักสงฆ์วิสุทธิมรรควราราม สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างขึ้นเมื่อปี 2528 ซึ่งหลวงพ่อเอื้อนตโปทโนได้รับบริจาคที่ดินจากชาวบ้านโคกหินลาดในการจัดสร้างศาลาอเนกประสงค์และกุฏิได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาเมื่อปี 2533 ทางนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพัชรบรรพตวราราม เพื่อเป็นอนุสรณ์และสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จไปทรงหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ทวด หลวงปู่แตงโม สมเด็จพระพุทธาจารย์โตเมื่อปี 2529 และเสด็จไปถวายผ้าพระกฐินเมื่อปี 2532 นอกจากนี้ภายในวัดยังมีศาลากิติยากรสำหรับใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรมด้านพระพุทธศาสนาให้แก่พุทธศาสนิกชนและเยาวชนทั่วไป ปัจจุบันมีพระอธิการองค์อาสิริมังคโลเป็นเจ้าอาวาสนี้ที่ห้องประชุมเทวกุลกรมฝนหลวงและการบินเกษตรพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงและนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีรองประธานเป็นประธานพิธีวางพันพุ่มถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี 2564 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีนายสำเริงแสงผู้วงอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร คณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครฝนหลวงร่วมในพิธีณที่ตั้งและผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ทางนี้เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2498 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงส่งเยี่ยมราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทรงเห็นความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาภัยแล้งจึงมีพระราชดำริให้ศึกษากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เมฆรวมตัวกันเกิดเป็นฝนตกลงสู่พื้นที่แห้งแล้ง อันเป็นต้นกำเนิดของโครงการพระราชดำริฝนหลวงที่มีการวิจัยและพัฒนาต่อยอดให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นจนถึงปัจจุบัน เช่นโครงการวิจัยเครื่องบินเป้าอากาศไร้นักบินโครงการวิจัยและพัฒนาจรวดดัดแปรสภาพอากาศยับยั้งลูกเห็บและโครงการวิจัยและพัฒนาประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการพ่นสารจากพื้นสู่ก้อนเมฆ คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2545 ให้เฉลิมพระเกียรติในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง และกำหนดให้ทุกวันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อจารึกไว้เป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย โอกาสนี้องคมนตรีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ได้รับรางวัลอาสาสมัครฝนหลวงดีเด่นประจำปี 2564 ระดับภูมิภาคจำนวน 7 คน และระดับประเทศ 4 คน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งอาสาสมัครฝนหลวงเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการปฏิบัติการฝนหลวงให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ด้วยการช่วยสังเกตการเมฆฝนในแต่ละพื้นที่ และตรวจติดตามปริมาณฝนที่ได้ การเพาะปลูกในพื้นที่ ช่วงเวลาที่ต้องการฝนเพื่อส่งมาเป็นข้อมูล ตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อสร้างองค์ความรู้ของการทำงานฝนหลวง ภายในงานจัดนิทรรศการ ทศกรณีนวกษัตริย์ บอกเล่าเรื่องราวพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวของฝนหลวง ในการสืบสานรักษาและต่อยอด ซึ่งทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาแหล่งน้ำบนดิน น้ำใต้ดิน น้ำจากฟ้า เพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำ เช่น โครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร ทรงรับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่ราษฎรมีหนังสือขอพระราชทานความช่วยเหลือ จากการขาดแคลนน้ำไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 101 โครงการ และทรงรับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้ง ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 15 โครงการ เป็นการสร้างแหล่งเก็บกักน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และการเพาะปลูกอย่างยั่งยืน